สวัสดีครับ วันนี้ฮาวีอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เขาจะเริ่มแขวนโคมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตามฮาวีมาเลย อันนี้คือต้องบูชาโคม99 บาท และถ้าเราหยอดแบงค์ร้อยนะครับ ตรงนี้มันจะมีเหรียญให้เราทอน เราก็หยิบอันนี้มาเลย มาร่วมกันแขวนโคมที่จังหวัดลำพูนกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย